แอนนาทัวร์ลงหนักออกรายการคนอวดผี จุดธูปสื่อวิญญาณแตงโม ชาวเน็ตสวนไม่อยากให้หากินกับความตายเพื่อน เรียกได้ว่าเจอกระแสทัวร์ลงอย่างหนักกรณีรายการคนอวดผีทำทีเซอร์ตัวอย่างรายการที่จะออนแอร์ในวันที่ 23 มีนาคมนี้ ซึ่งในรายการมีเพื่อนสนิทแตงโมอย่างแอนนาและฮิปโปได้ไปร่วมรายการในครั้งนี้ ในรายการทั้งแอนนาและฮิปโปได้จุดธูปสื่อถึงวิญญาณของแตงโม ขณะที่ริวจิตสัมผัสได้พูดว่าจำไว้เลยว่าเพื่อนของเธอถ้าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอม จำไว้เลยว่าเขาจะไม่ยอมไปไหน และจากทีเซอร์ของรายการทำให้ชาวโซเชียลได้คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก บางคนก็ไม่อยากให้แอนนาและฮิปโปไปร่วมรายการด้วย เพราะรายการเขาหากินแต่กับคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้ว มันเหมือนหากินกับความตายของเพื่อน ด้อยค่าความเชื่อทางศาสนาของแตงโม เพราะเขาเชื่อว่าหลังจากตายแล้วจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า ไม่ใช่เป็นผีเร่ร่อนแบบที่ทำกันอยู่ ล่าสุดแอนนาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความขอโทษ หลังถูกโซเชียลโจมตีกับการไปออกรายการคนอวดผีระบุว่า เรื่องของรายการคนอวดผีต้องยอมรับเลยว่าแอนนากับฮิปโปคิดน้อยไปจริงๆสำหรับเรื่องนี้ ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เกิดเรื่อง ซึ่งในสมองเราคือทำยังไงก็ได้ให้เรื่องนี้ไม่เงียบ ก่อนจะมีประเด็นกับคุณแม่ แต่หลังจากที่คุณแม่ให้เราหยุดเราก็ไม่เคยรับสายโทรศัพท์กับนักข่าวท่านไหน นอกจากจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆ รายการก็ถ่ายเท่าที่เรารับไหว เงินทั้งหมดที่ได้มาก่อนหน้าแอนนานำไปถวายโลงศพ ส่วนเรื่องแมวใครจะมองว่าเราเลี้ยงเพราะหิวแสง ทุกคนพูดได้หมด แต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูในไลฟ์จะเข้าใจอะไรมากกว่านั้น การเลี้ยงสัตว์มันต้องเลี้ยงกันทั้งชีวิต แอนนาโทรปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลน้องเรื่อยๆ พาไปตรวจสุขภาพดูแลไม่ต่างจากลูก อย่าเพิ่งตัดสินอะไรในระยะเวลาสั้นๆ ดูกันไปนานๆ ตอนแอนนามีลูกบางคนบอกว่ามีเพื่อทำคอนเทนต์ เราห้ามความคิดคนยาก แต่แอนนารู้ตัวดีว่าเราอยู่ในจุดไหน ต้องทำยังไง ใจเราเป็นคนแบบไหน เรารู้ตัวเราเสมอ ส่วนเรื่องคดีเราติดตามกันตลอด ถามข่าวกันทุกวัน และเราจะไม่ปล่อยให้มันเงียบไปอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ต้องขอโทษที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ เรื่องไหนผิดเรายอมรับ แต่ขอให้เชื่อเถิดค่ะ แอนนาและฮิปโปรักโม เพราะมิตรภาพระหว่างเรา มันมีอะไรมากมายจริงๆที่ผ่านมา ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ